เสร็จแล้วสำหรับแกงเห็ดป่าใส่หน่อไม้ดองของโต๋เต๋นะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ ร้อน สวัสดีครับผม ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้ว โต๋เต๋วิถีชาวบ้านนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมพาเพื่อนๆนะครับ ไปเก็บเห็ดป่านะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแกงเห็ดป่าสไตล์โต๋เต๋ให้ชิมกันนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่ครับพริกแกงครับ 1 ช้อนโต๊ะ โต๋เต๋ใส่ไปแล้วนะครับ พริกแกง 1 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวดูส่วนประกอบต่อไปครับผม เครื่องปรุงต่อไปนะครับ นี่คือหัวข่านะครับ มีหัวข่า ใส่หัวข่าลงไปนะครับ เพราะน้ำเราเริ่มเดือดแล้วครับ หัวข่าแล้วก็มีตะไคร้นะครับ นี่ ตะไคร้นะครับ ปึ๊บ ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ ตะไคร้แนะนำว่าทุบสักหน่อยนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ผมใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนนะครับผม กำลังเดือดแล้วครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ ฟองเริ่มขึ้นแล้วนะครับนี่ ในหม้อก็จะมีพริกแกงนะครับ มีหัวข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่สูตรของโต๋เต๋เองนะครับ ไม่ได้ว่าสูตรใครนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ โต๋เต๋จะเติมเกลือนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เติมเกลือลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนต่อไปครับผม น้ำเดือดแล้วนะครับ เราจะเติม ผมจะใส่นี่ครับ หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มนะครับ แนะนำเพื่อนๆว่าหน่อไม้ดองเนี่ย เราควรจะล้างสักหนึ่งน้ำนะครับ ผมก็ล้างแล้ว แล้วผมก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ครับ ใส่หน่อไม้ดองแล้ว เดี๋ยวเรารอชมต่อไปครับผม น้ำเดือดแล้วนะครับ โต๋เต๋เติมผงปรุงรสนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ต่อไปโต๋เต๋ก็จะเติมน้ำปลาร้านะครับ ยี่ห้ออะไรผมไม่รู้นะครับ ใส่มากอร่อยมาก สอง สามนะครับ นี่สูตรโต๋เต๋ คนขัวอร่อยแน่นะครับ นี่ ใส่ 3 ช้อนก็หอมมากเลยครับ กลิ่นน้ำปลาร้าเนี่ยขึ้นมาเตะจมูกเลย เดี๋ยวเรารอชมขั้นตอนต่อไปครับผม ตอนนี้น้ำในหม้อก็เดือดแล้วนะครับ เครื่องปรุงเราก็ใส่ไปจนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ สีสันก็ประมาณนี้นะ โอเค รสชาติกลมกล่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเห็ดนะครับ ที่เราไปหามากันนะครับ จากคลิปที่แล้ว กลับไปดูได้ครับ โต๋เต๋ไปหามา นี่ครับเห็ดป่าที่โต๋เต๋ไปหามานะครับ นี่ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับนี่ เห็ดป่านะครับ โต๋เต๋จะไม่หั่นนะครับ ไม่หั่นเป็นชิ้นจะใส่เป็นดอกอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็ดเขาเรียกเป็นดอกเนาะใช่ครับเนี่ย เห็ดต่างๆที่โต๋เต๋ไปหามานะครับ เห็นไหมครับนี่สีสันสวยงามเห็ด ที่เราไปหามาจากคลิปที่แล้วเดี๋ยวโต๋เต๋จะเอาลงหม้อเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ใส่ลงไปเป็นดอกๆเลยนะครับ เพื่อนเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นนะ ใส่ไปเลยครับ เห็ดต้องใส่ทีหลังนะครับเพราะว่าเห็ดเขาสุกง่ายนะครับนี่ ง่ายใส่ไปแล้วนะครับ คนสักหน่อยหนึ่งนะ คนนี้ แกงเห็ดสูตรโต๋เต๋นะครับเนี่ย เห็ดป่า ตามฤดูกาลนะครับก็จะมีช่วงนี้แหละเนาะช่วงหน้าฝนเนี่ยเห็ดเขาจะเกิดเราก็ไปหามาเก็บมากินนะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับท่าน ไหนที่ไม่เคยหาเห็ดป่าหรือไม่รู้จักเห็ดป่าดีพอก็ ควรจะมีคนที่เขามีความรู้เรื่องเห็ดนะครับ ไปด้วยนะครับเขาจะได้แนะนำเราได้ว่าเห็ดชนิดไหนกินได้หรือเห็ดชนิดไหนกินไม่ได้นะครับเพราะว่าเห็ดมันก็มีหลายชนิดนะครับ แต่สำหรับโต๋เต๋ก็ หาเห็ดมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ ก็พอจะมีความรู้เรื่องเห็ดมั่งแต่ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกนะครับเดี๋ยวเราจะไปชิมกันครับผม ดูบรรยากาศในหม้อครับน้ำกำลังเดือดนะครับนี่ ต้มให้เห็ดสุกนะครับ แล้วก็เคี่ยวเครื่องปรุงต่างๆให้เข้ากันให้ดีนะครับ เห็นไหมครับน้ำกำลังเดือดฮวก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 เลยครับ จากเห็ดที่โต๋เต๋ไปหามานะครับเนี่ย ผมชิม 2-3 รอบแล้วก็ แซ่บนัวนะครับ อร่อยด้วยน้ำปลาร้าอร่อยด้วยเครื่องปรุงนะถ้าเกิดว่ามีใบ โหระพาใส่จะหอมมากๆนะครับแต่ว่าโต๋เต๋หาไม่ได้นะครับไม่มีก็เลยไม่ใส่นะครับสำหรับใบโหระพา เป็นไงครับเนี่ย เห็ดเรากำลัง น้ำในหม้อกำลังเดือดนะครับเห็ดก็กำลังสุกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรารอไปชมตอนเห็ดสุกนะครับว่า รสชาติจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะไปชิมกันตอนนั้นนะครับ ต้มมา5 นาทีแล้วก็สุกแล้วนะครับสำหรับเห็ดของโต๋เต๋ แกงเห็ดใส่หน่อไม้ดองนะครับเดี๋ยวเรา ไปชิมกัน เดี๋ยวตอนนี้โต๋เต๋ขอตัวไป เทแกงเห็ดใส่ชามก่อนนะครับผม ถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะครับสำหรับแกงเห็ดป่าใส่หน่อไม้ดองสูตรของโต๋เต๋เองนะครับนี่เห็ดไข่เนาะ โต๋เต๋จะแกงแบบไม่หั่นชิ้นนะครับ เห็ดนี่ใส่เป็นดอกๆไปเลยนะครับ ชิมก่อนนะครับ มีความหนึบหนับ ความหวาน น้ำซุปครับ น้ำแกงก็อร่อย นี่เห็ดแบบนี้ กลมๆ เนี่ย เห็ดไคกลมๆ เนี่ยครับ เห็นไหมพี่น้อง เห็ดไคนะครับเนี่ย บ้านโตเต๋เรียกเห็ดคอกไคนะครับ ดอกละคำ <laughs> น้ำซุป ตามหน่อย น้ำซุป น้ำซุป ก็หน่อไม้ดองนะครับ หน่อไม้ดอง ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนเก่าที่เข้ามาชม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของโตเต๋นะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่องโตเต๋ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โตเต๋ทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้โตเต๋ด้วยนะครับ นี่ เห็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้โตเต๋ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เสร็จแล้วสำหรับแกงเห็ดป่าใส่หน่อไม้ดองของโตเต๋นะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ ร้อน